สวัสดีครับ กูสุคนมื้อนี้ บ่มีหยังเฮ็ดครับมื้อนี้ นอนอยู่ห้องซื่อครับ อยู่ชั้น 5 ก็เลยเห็น นก มันมาเล่นดีครับ ก็เลยสิมาเฮ็ด กับดักไว้ครับ กับดักนก เทื่อใด เทื่อมี นกมันมาเข้าครับ เฮ็ดลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิถืกบ่ ว่างๆครับ ช่วงกักตัวพี่น้อง ช่วงกักตัว จั่งใดก็ ฝากติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง บ่าวแอ๊ดเฮ็ดไปทั่วคือเก่าแล้วครับ อันนี้ก็ ก้านร่มครับ เฮ็ดจากก้านร่ม ก้านร่มน้อยครับ เฮ็ดบ่วงกันครับ ก็สิเป็นพวกนกเขานกพิราบครับ มา เล่นประจำครับ อยู่ชั้น 5อยู่ดาดฟ้าครับอยู่ นี่ล่ะอยู่ระเบียงครับ เป็นระเบียง ลองเบิ่งครับพี่น้อง มันสิ ได้บ่ อันนี้ก็สิเป็นก้านร่มน้อยแล้วครับ อันน้อยๆมันนะครับเฮ็ดเป็นขาไล่มันครับ เฮ็ดกลไกมัน ร้อย แป๊บนึงครับ นะ แล้วล่ะครับพี่น้อง มันก็สิเป็นลักษณะจังซี่ล่ะครับ นกมันก็สิมาจิกตรงนี้ละ ก็สิเป็นเอาเข่านี่แหละครับ เข่าล่อไว้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าสิหมานบ่ ครับผม ครับผม ปะ ได้เวลายามบ่วงแล้วครับ ไปยามเบิ่งเฮา สิหมานบ่ ใส่ไว้ซั่นนะ หลานนอน เห็นครับ อ้าว ลั่นแล้วครับพี่น้อง โอ้ นั่นนั่นนั่น หอยต้องแต้นอยู่พุ้นนะ เดี๋ยว ขออนุญาตปีนก่อนแป๊บหนึ่ง มา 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 ปีนแล้วครับ ปีนออกมาแล้ว ลุ้นกันเบิ่งครับ ลุ้นกันเบิ่ง ถืกบ่น้อ อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย เออ อยู่ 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 อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ อยู่แล้ว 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 โอ้ย หมาน หมาน หมานพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย หมาน หมาน โอ้ ได้การ ได้การพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้อง นะ ปลดแล้วพี่น้อง ปล่อยแล้วครับบาดนี้ ลองบ่วงซื่อๆแล้วครับ ว่ามันสิหมานบ่ อ่ะ ปล่อยแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปเด้อ ไปเด้อ ครับผม ไว้ส่ำนี้แล้วครับผม ขอบคุณครับ บรรยากาศมื้อนี้ ฮ้อนๆ